สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยมาเรียนรู้ในเรื่องของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการเกี่ยวกับการขุดลอกแหล่งน้ำสาธารณประโยชน์ที่ตื้นเขินพุทธศักราช 2547 กันนะครับ สำหรับในระเบียบฉบับนี้นะครับในสาระสำคัญเนี่ย ในข้อที่ 4 นะครับเป็นคำจำกัดความในระเบียบฉบับนี้ คำแรกก็คือแหล่งน้ำสาธารณประโยชน์ แหล่งน้ำสาธารณประโยชน์ก็หมายความว่าลำรางห้วยหนองคลองบึงบางและแหล่งน้ำอื่นๆที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันแต่ไม่รวมถึงน่านน้ำตามพระราชบัญญัติเดินเรือในน่านน้ำไทยพุทธศักราช 2456 คำว่าการขุดลอก การขุดลอกก็หมายความว่าการขุด ดูดตัก หรือกระทำประการอื่นใดที่เป็นการนำเอากรวดหินดินทรายที่ทับถมอยู่ใต้แหล่งน้ำสาธารณประโยชน์ที่ตื้นเขินขึ้นมาบนพื้นดิน ต่อมานายอำเภอให้หมายความรวมถึงปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำกิ่งอำเภอผู้อำนวยการเขตสำหรับในกรุงเทพมหานครและปลัดเมืองพัทยาด้วย ต่อมาคำว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็หมายถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลกรุงเทพมหานครเมืองพัทยาและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นที่มีกฎหมายจัดตั้ง นี่เป็นคำจำกัดความในข้อ 4 ต่อมาในข้อที่ 5 เมื่อนายอำเภอหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และแต่กรณีเนี่ยพิจารณาเห็นว่าแหล่งน้ำสาธารณประโยชน์ในท้องที่ใดตื้นเขินสมควรทำการขุดลอกให้นายอำเภอหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดังกล่าวเนี่ยทำการสำรวจขอบเขตปักแนวเขตแหล่งน้ำนั้นให้ชัดเจน พร้อมทั้งออกแบบการขุดลอกกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและระยะเวลาในการขุดลอกให้แล้วเสร็จ และเสนอเป็นโครงการเพื่อขอความเห็นชอบจากผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วจึงประกาศหาผู้ประสงค์ที่จะทำการขุดลอก มีกำหนดไม่น้อยกว่า15วันนับแต่วันประกาศต่อมาในส่วน วรรคต่อมาเนี่ยนะครับ ในกรณีที่แหล่งน้ำนั้นเนี่ยมีหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวง ก็ให้ยึดถือแนวเขตตามหลักฐานหนังสือสำคัญที่หลวงนั้น ข้อ 6 กรณีที่ทางราชการพิจารณาแล้วเนี่ยเห็นว่า สมควรที่จะจัดจ้างให้เอกชนเนี่ยทำการขุดลอกตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัสดุหรือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการพัสดุของหน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นและนายอำเภอ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประสงค์ที่จะนำเอากรวดหินดินทรายที่ได้จากการขุดลอกเนี่ยไปเป็นประโยชน์ของทางราชการหรือค่าจ้างเอกชนให้นายอำเภอหรือท้องถิ่นเสนอขอความเห็นชอบจากผู้ว่าราชการจังหวัด กรณีที่นายอำเภอหรือท้องถิ่นประสงค์จะนำกรวดหินดินทรายที่ได้จากการขุดลอกไปเป็นค่าจ้างเอกชนให้ตีราคากรวดหินดินทรายที่ได้จากการขุดลอกตามราคาค่าตอบแทนในการอนุญาตตามมาตรา 9 ทวิในบัญชีค่าตอบแทนท้ายประมวลกฎหมายที่ดินโดยอนุโลม แล้วให้หักกลบจากค่าจ้างและถ้ามีราคาเกินกว่าค่าจ้างเอกชนผู้รับจ้างต้องจ่ายเงินค่ากรวดหินดินทรายส่วนที่เกินดังกล่าวคืนให้กับทางราชการและให้เงินนั้นตกเป็นรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น ในกรณีที่ปรากฏว่าทรัพย์สินที่ได้จากการขุดลอกเป็นแร่ทรัพยากรไม้หรือวัตถุโบราณให้ดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยการนั้น ในข้อ 7 ในกรณีที่ส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐอื่นเห็นสมควรจะทำการขุดลอกแหล่งน้ำสาธารณประโยชน์ให้นำความในข้อ 5 และข้อ 6 มาใช้บังคับโดยอนุโลม ข้อ 8 ในกรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วน เพื่อป้องกันและบรรเทาภัยพิบัติอันเกิดจาก อุทกภัยหรือว่าภัยแล้งและจำเป็นจะต้องการทำการขุดลอกแหล่งน้ำสาธารณประโยชน์ที่ตื้นเขินให้นายอำเภอหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีอำนาจดำเนินการให้เอกชนทำการขุดลอกแหล่งน้ำดังกล่าวไปพลางก่อนแล้วเสนอเรื่องให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อทราบภายใน15วันนับแต่วันที่ว่าจ้าง ข้อ 9 ในการขุดลอกแหล่งน้ำสาธารณประโยชน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจะกำหนดเงื่อนไขให้ผู้ดำเนินการขุดลอกปฏิบัติเพื่อไม่ให้เกิดความเดือดร้อนเสียหายแก่ราษฎรรวมทั้งกำหนดเงื่อนไขอื่นให้ผู้ดำเนินการขุดลอกต้องปฏิบัติและรับผิดชอบในความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจากการดำเนินการก็ได้ เงื่อนไขในการขุดลอกก็ให้เป็นไปตามข้อกำหนดท้ายระเบียบ เพราะฉะนั้นตรงข้อกำหนดเนี่ยกำหนดอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในท้ายระเบียบกันนะครับ ต่อมาในข้อ 10เนี่ยให้นายอำเภอหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้รับผิดชอบในการตรวจสอบและควบคุมการขุดลอกให้เป็นไปโดยถูกต้องตามเงื่อนไข ข้อ 11 ให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยรักษาการตามระเบียบนี้ และก็มีอำนาจวินิจฉัยปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติตามระเบียบนี้นะครับ นี่คือในรายละเอียดสาระสำคัญของระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยวิธีการเกี่ยวกับการขุดลอกแหล่งน้ำสาธารณประโยชน์ที่ตื้นเขิน พุทธศักราช 2547 ทีนี้เรามาดูข้อกำหนดในสัญญา แนบท้ายระเบียบนะครับ เป็นข้อกำหนดในสัญญาให้ดำเนินการขุดลอกแหล่งน้ำสาธารณประโยชน์ที่ตื้นเขิน ข้อ1เนี่ยผู้รับจ้างจะต้องทำการขุดลอกให้ถูกต้องตามแบบการขุดลอก หลักเกณฑ์ และวิธีการในการขุดลอก และทำการขุดลอกให้แล้วเสร็จภายในเวลาที่กำหนด ข้อ 2 ผู้รับจ้างจะต้องดำเนินการโดยไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญ หรือเสียหายแก่ราษฎร เป็นต้นว่ากระทำเสียงดังเกินควรทำกิจการในเวลากลางคืน หรือวางหรือตั้งอุปกรณ์ในการทำหรือวัตถุต่างๆเป็นการกีดขวางแก่สาธารณชน ข้อ 3 ผู้รับจ้างต้องระมัดระวังมิให้เกิดอันตราย หรือความเสียหายแก่ทรัพย์สินของทางราชการหรือเอกชน เช่น ปูชนียสถาน โบราณสถาน วัดวาอาราม สำนักสงฆ์ โบราณวัตถุ อาคาร บ้านเรือน หากมีความเสียหายเกิดขึ้นเนื่องจากการดำเนินการของผู้รับจ้าง ไม่ว่ากรณีใดๆ ผู้รับจ้างจะต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายทั้งสิ้น ข้อ 4 ผู้รับจ้างต้องดำเนินการในระหว่างเวลา ตรงนี้ก็ไปกำหนดนะครับ ถึงตั้งแต่เวลาใดถึงเวลาใด ตรงนี้เราไปกำหนดในสัญญานะครับ ข้อ 5 ผู้รับจ้างต้องดำเนินการด้วยตนเอง จะให้ผู้อื่นดำเนินการหรือว่าโอนสิทธิ์ให้ผู้อื่นไม่ได้ และต้องดำเนินการภายในบริเวณที่ได้รับจ้างเท่านั้น ข้อ 6 ในกรณีที่มีความจำเป็นเพื่อประโยชน์สาธารณะ หรือเพื่อประโยชน์ในทางราชการ พนักงานเจ้าหน้าที่ที่ได้แจ้งให้ผู้รับจ้างพนักงานเจ้าหน้าที่ได้แจ้งให้ผู้รับจ้างในหยุดทำการ ผู้รับจ้างต้องปฏิบัติตามทันที ข้อ 7 เมื่อพนักงานเจ้าหน้าที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอหรือผู้แทนเนี่ยเข้าไปตรวจบริเวณที่ทำการขุดลอก หรือกิจการที่ผู้รับจ้างกระทำผู้รับจ้างต้องอำนวยความสะดวกให้ตามสมควร ข้อ 8 ในการดำเนินการขุดลอก หากพบวัตถุ โบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ หรือซากโบราณสถานใดๆ ต้องหยุดดำเนินการและแจ้งให้นายอำเภอ พร้อมมอบโบราณวัตถุที่ขุดพบทั้งหมดต่อนายอำเภอด้วยทันที ข้อ 9 หากผู้รับจ้างพบซากดึกดำบรรพ์ติดอยู่เป็นกลุ่มก้อนชัดเจน ต้องหยุดทำการทันทีแล้วแจ้งให้นายอำเภอทราบเพื่อแจ้งให้กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ทำการตรวจวิเคราะห์ต่อไป วรรคต่อมาหากพบวัตถุที่เป็นแร่ตามกฎหมายว่าด้วยแร่ผู้รับจ้างต้องหยุดการกระทำจนกว่าได้รับอนุญาตตามกฎหมายว่าด้วยแร่ ข้อ 10 ถ้าผู้รับจ้างฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามแบบการขุดลอก หลักเกณฑ์วิธีการหรือข้อกำหนดในสัญญาไม่ว่าข้อ 1 ข้อใดดังกล่าวข้างต้น พนักงานเจ้าหน้าที่ก็มีอำนาจสั่งให้หยุดกระทำการดังกล่าวในที่ดินทั้งหมดหรือแต่ บางส่วนได้ทันทีโดยไม่จำเป็นจะต้องบอกกล่าว นะครับส่วนในข้ออื่นๆนะครับก็อาจจะกำหนดเพิ่มเติมขึ้นมาได้นะครับตรงนี้อยู่ในดุลพินิจของ ท้องถิ่นนะครับในการไปดำเนินการ ข้อกำหนดเพิ่มเติมในสัญญานะครับนี่คือข้อกำหนดในสัญญาให้ดำเนินการขุดลอกแหล่งน้ำสาธารณประโยชน์ที่ตื้นเขินนะครับเป็นเอกสารแนบท้ายระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยวิธีการขุดลอกแหล่งน้ำสาธารณประโยชน์ที่ตื้นเขินพุทธศักราช 2547